ตึกถาวรวัตถุเป็นอาคารที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระราชดำริสร้างเพื่อใช้ในการบำเพ็ญพระราชกุศลในงานพระเมรุสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิศสยามกุฎราชกุมาร มีสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์นักปราชญ์ทางศิลปะไทยเป็นองค์สถาปนิก โดยได้แรงบันดาลใจจากรูปลักษณ์ของมหาวิหารเวสต์มินสเตอร์กรุงลอนดอนผนวกเข้ากับรูปแบบระเบียงปราสาทนครวัดมาเป็นแนวทางในการออกแบบ ลักษณะสำคัญของแผนผังอาคารจึงเป็นคูหายอดปราง3ยอดแบบสถาปัตยกรรมขอม ตัวอาคารมีชั้นเดียวยกพื้นสูงสร้างขนานเป็นแนวยาวไปกับถนนหน้าพระธาตุตรงข้ามกับทุ่งพระเมรุหรือท้องสนามหลวงในปัจจุบัน กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย